แจกสูตรกะหล่ำปีน้ำแดงน้ำซอสหมึกแห้งอร่อยมากๆ เตรียมกะหล่ำปีกัน เราจะทำน้ำแดงเนี่ยก็เลยอยากให้มันออกมาดูแบบเป็นแผ่นๆหน่อยเดี๋ยวเราก็จะตัดมันนิดนึงแล้วกันนะ ผมก็จะเริ่มตัดจากตรงตูดมันอย่างนี้เลย ตัดตรงตูดไปเยอะหน่อยนะครับเพราะผมอยากให้มันออกมาเป็นแผ่น แบบนี้ ให้มันดูเป็นแผ่นใหญ่ๆหน่อยเนาะ ตัดตูดแล้วก็ค่อยๆลอกมันออกมาแล้วกัน มันจะขาดบ้างฉีกบ้างไม่เป็นไรนะครับได้หมดแต่ว่าถ้าผ่าไปอย่างเงี้ยปัญหาคือไอ้ตรงกลางมันจะเล็ก
อืม
พอมันเล็กอ่ะมันจะกินแบบราดซอสไม่อร่อยไงนี่เรามาฉีกๆแบบนี้ดีกว่าตัดตูดมันไปแล้วก็ฉีกๆแบบนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเอากะหล่ำปีไปลวกหลายๆคนอาจจะไม่เคยกินเมนูนี้กินกันแต่แบบทอดน้ำปลาผัดใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมไม่อยากกินให้มันมีน้ำมันแล้ว
ค่ะ แผ่นใหญ่ๆแบบนี้ อืม
ไม่อยากกินให้มันเค็มแล้วแล้วก็อยากกินกะหล่ำปีสไตล์จีนปกติเนี่ยเขามักจะใช้ตัวผักกาดขาวในการทำแต่ว่าผักกาดขาวมันก็จะมีข้อเสียคือถ้าเทียบระหว่างผักกาดขาวกับกะหล่ำปีกะหล่ำปีมันได้กรอบมากกว่าเราก็เลยแยกกะหล่ำปีออกมาเป็นใบๆอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลวก ข้อดีก็คือเวลาเราลวกเนี่ยกะหล่ำปีเนี่ยมันจะมีสาร ถ้ากินเยอะๆเนี่ยมันจะมีสารที่เป็นอะไรเขาบอกเป็นสารตระกูลเดียวกับไซยาไนด์แต่ โหแต่แบบมันต้องกินแบบโคตรอภิมหาเยอะเลยพี่คือคือคือถ้าคนที่กินเข้าไปจน จนจนอันตรายเนี่ย ต้องผิดปกติในการกินกะหล่ำปีอะพี่เพราะผมเคยดูคนญี่ปุ่นแข่งกินกะหล่ำปีกันอะเขากินกันคนละสองกิโลสามกิโลเขายังไม่เป็นอะไรเลยคือเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่แบบว่ากินกะหล่ำปีดิบแล้วจะเป็นอันตรายเนี่ย ไอ้ตัวสารที่เหมือนกับสารไซยาไนด์เนี่ยมันน้อยมากไม่ต้องกลัวเลยพี่กินได้เลยไปกลัวสารเคมีดีกว่าอ่ะเนี่ยน้ำเดือดเร็วไหมเห็นไหมเมื่อกี้เติมน้ำไปตั้งเยอะ ตัวนี้มันเป็นกระทะที่มันผิวมันเป็นกาฟีนกาฟีนเนี่ยมันก็จะทำให้ร้อนเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
ทีนี้ผมบอกไปแล้วเนาะวิธีลวกผักไม่มีอะไรเลยพี่กระทะดีๆ นะครับกระทะดีๆก็คือกระทะที่มันไม่ทำปฏิกิริยา อ่าไม่ใช่พวกกระทะแบบที่มันแบบเป็นสนิมหรือเป็นอะไรเงี้ยพอมันไปโดนผักที่เป็นกรดเป็นด่างมันก็จะเปลี่ยนสีแน่นอนหนึ่งกับสองร้อนๆน้ำเดือดๆเนี่ยพี่ดูใส่ผักลงไปยังไม่หายเดือดเลย แล้วก็ปิดฝาลงไปแค่นี้เองอ่ะเนี่ยได้แล้วพี่ดูสีสวยไหมเนี่ยดูดิ
ค่ะ
ไม่มีทฤษฎีที่แบบต้องไปใส่น้ำตาลต้องไปอะไรเลยพี่มันอยู่ที่อุปกรณ์พี่อุปกรณ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งอุปกรณ์ไม่ดีใส่ทั้งน้ำตาลทั้งเกลือออกมาก็ก็เหลืองก็ไม่เขียว คราวนี้หมึกเนี่ยอย่าอย่าอย่าไปหั่นก่อนมีบางคนหั่นนะตัดนะปวดมือเลยนะ
อืม
นี่เอามาแช่น้ำแบบนี้แล้วง่ายขึ้นเยอะเลยนี่
นี่
แบบนี้ นี่แกะตรงกระดองมันออกประมาณสักสามสี่ตัวนี้ก็พอแล้วไม่ต้องเยอะหรอก
ชิ้นเดียว
ทำออกมาแล้วน่ากินพี่จริงๆแล้วมันจะเป็นสูตรอาหารจีนที่เขาจะใช้ตัวเอ็นเป่าเอ็นเอ็นหอยเอ็นหอยหรือว่ากังป่วยแต่ว่าทีเนี้ยบ้านเราเนี่ยมันไม่มีใครขายหรอกกังป่วย
อืม
มันจะมีแต่ที่จีนเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้นี่แหละปลาหมึกแทน หั่นเป็นเส้นครับหั่นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ อืม แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำแดงกันละ ง่ายๆเลยนะปกติเนี่ยเอ่อคน จีนเนี่ยเขาจะชอบใช้กลิ่นของน้ำมันต้นหอม
อืม
ใช่ไหมแต่เราอ่ะบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครมาทำเอาต้นหอมมาซอยอะไรอย่างนี้หรอกมันเสียเวลาใช่ไหมผมก็เลยใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วผมไปได้ทางลัดมา บ้านเราอ่ะข้อดีที่ดีกว่าจีนคือบ้านเรามีหอมเจียวเยอะ
อืม
น้ำมันต้นหอมก็คือเอาต้นหอมมาไปผัดในน้ำมันซึ่งส่วนใหญ่มันจะไหม้ง่ายแล้วมันเก็บไว้ก็จะเหม็นหืนเพราะฉะนั้นพี่ใช้ความหอมจากหอมเจียวนิดเดียวแค่นี้เหมือนพี่ใส่กระเทียมเจียวอ่ะแค่นี้แล้วเอาหอมเจียวไปใส่เลยง่ายๆไม่ต้องไปใช้หอมแดงด้วยแบบนี้หอมกว่าเยอะแล้วมันจะหน้าตามันจะเหมือนกันพี่ดูสิ หน้าตามันจะเหมือนปลาหมึกตอนลงไปผัด
อืม
เนี่ยหน้าตามันจะเหมือนกัน ฉะนั้นกินไปก็คือมันก็คือเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยคนน่ะจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ใส่หอมเจียวแต่เวลากินออกมาแล้วมันจะมีกลิ่นหอมเล็กๆแทรกอยู่
ค่ะ
นี่แหละทีเด็ดเลยอ่ะ เนี่ยผัดเนี่ยกลิ่นหอมปลาหมึกขึ้นมาแล้วปลาหมึกไม่ต้องกลัวเค็มแล้วนะเราไปล้างแล้วแต่จริงๆแล้วของผมก็ไม่เค็มอยู่แล้วนะ คราวนี้ก็ใส่น้ำลงไปได้เลย มันกระเด็นเพราะน้ำกับน้ำมันใส่น้ำลงไปให้มันเหมือนน้ำแดงอะพี่ทั่วๆประมาณนี้สักหนึ่งถ้วยตวงแบบนี้ แล้วก็ปรุงรสแล้ว อืม เราก็ใช้น้ำมันหอยตัวนี้อยู่แล้วอร่อยเลยน้ำมันเห็ดหอมของของไต้หวัน
อืม
ซึ่งตัวเนี้ย เรามันมันเขียนเลยนะถ้าใครไปแปลไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรเลยคือธรรมชาติจริงแล้วอร่อยถ้าไม่มีพี่ใช้น้ำมันหอยธรรมดาก็ได้ถ้าเป็นน้ำแดงก็คือน้ำมันหอยแหละเป็นหลักคำว่าน้ำแดงก็คือน้ำมันหอยแหละผมใส่ไปเลยประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยพี่คืออะไรน้ำแดงน้ำแดงก็คือน้ำมันหอยทั้งนั้นแหละของจีนน่ะนะ
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละน้ำแดงคือเนี่ยนะพี่ดูสีได้แล้วเห็นไหม อ่าแล้วคราวนี้พี่ก็ชิมสักนิดนึงแต่อันนี้ผมรู้รสอยู่แล้วน้ำมันหอยตัวนี้มันจะไม่เค็มจัดมันจะเน้นหอม งั้นผมจะต้องเติมน้ำตาลเล็กน้อยให้มีรสหวานนิดนึงนะสไตล์น้ำแดงนะมีหวานหน่อยๆคนไทยกินน้ำตาลสักประมาณครึ่งช้อนก็ได้นะหรือว่าเกือบเกือบช้อนนึงอย่างเงี้ยตามชอบแล้วก็ง่ายๆพี่เราขี้เกียจทำน้ำซุปใช่ไหมเราก็ใช้ตัวนี้ไง
ผงปรุงรสหมู
ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กอ่าก็เท่ากับว่าเหมือนกับน้ำที่เรามาใส่เนี่ยมันเป็นน้ำสต๊อกแล้ว ใส่ลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนชาแค่นี้เองเอาละนะตอนนี้ได้แล้วคราวนี้เราชิม เราชิมสักหน่อยว่ามันได้รสตามที่เราชอบหรือยัง รสต้องจัดนะพี่เพราะว่าผักอ่ะมันมีน้ำนะถ้าพี่ทำรสจืดพอไปราดมันจะจืดมากนะ อือหือ โหยังยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ยังไม่เข้มขอผงปรุงรสแล้วกันเอาเข้มเข้ม ผงปรุงรสอีกสักนิดเข้มข้นเลยพี่เพราะเดี๋ยวต้องใส่แป้งอีก
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้น้ำผสมแป้งมันนี่ก็คือน้ำผสมแป้งมันเราก็ใช้เหมือนราดหน้าพี่เราทำให้มันเหนียว อ่า นี่เราก็คนมัน ให้มันเหนียวหน่อย อืม อยากให้มีกลิ่นจีนๆก็เพิ่มนั่นไปอีกอะไรนะน้ำมันงาแต่ว่าสำหรับผมอะผมไม่เอาเพราะผมว่าน้ำมันงากับหมึกแห้งมันไม่เข้ากัน
อืม
เราก็กะหล่ำปีลงไปวางวางไปเลยพี่ไม่ต้องไปนั่นหรอกเนี่ยนี่อันนี้คืออันนี้คือเมนูพี่ไปเปิดร้านภัตตาคารได้เลยนะ
อืม
เนี่ยถูกไหม เนี่ยก็อาหารแบบแบบขึ้นเหลาได้แล้วเนี่ย นะเวลาไปภัตตาคารอาหารจีนก็จะเจอใช่ไหมอ่าผักกาดขาวราดกังป่วยอะไรเงี้ยเนี่ยเจอเนี่ยหมึกแห้งเนี่ยไปหาชื่อจีนมาหน่อยก็เท่แล้ว พยายามอย่าเอาน้ำไปเดี๋ยวมันจืดจัดสวยๆแล้วก็ราดนี่ นี่นี่เป็นไง
อืม
สุดยอดไหม
ว้าว
น้ำลายไหลก็เลยทีเดียวแหละ
ใช่หิวเลยนะ
แล้วก็ถือว่าดีต่อสุขภาพด้วยนะ เพราะนี่คือผักลวกนะพี่ผักลวกอ่ะพี่นึกออกไหม
อืม
ผักลวกกับน้ำซุปอ่ะมันดีกว่าทอดดีกว่าผัดเยอะแยะเลยอ่ะ
ค่ะ อืมน่ากินมาก
อืม อืม แล้วก็ขาดไม่ได้เนาะอาหารจีนเนาะพริกไทย ต้องหนักๆหน่อย
อือหือ
เป็นไงพี่ สุดยอดไหมเสร็จแล้วครับกะหล่ำปีน้ำแดงซอสหมึกแห้งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยและใครสนใจอุปกรณ์เครื่องครัวที่ผมใช้นะครับสามารถดูพิกัดได้ที่ใต้โพสต์หรือว่าโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดสามเก้าเก้าแปดแปดสามหกห้าค่ะ
ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้าได้เลยครับผม กระทะเชฟบุ๊กสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ